คนเราเคยทำผิดทำพลาดทำเลวทำชั่วกันมาหมด เราสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เสมอ ถ้าเราแค่เปลี่ยนแปลงการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองให้สุจริต ไม่ว่าจะเคยผ่านความทุจริตมาแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าปัจจุบันเราสามารถสร้างเหตุปัจจัยให้ตัวเองมีความซื่อสัตย์สุจริตได้แล้ว ย่อมเป็นคนดีใหม่ได้เสมอ แม้เราจะเคยผ่านวิกฤตการณ์ในความล่มจมล้มเหลวในการใช้ชีวิตของเรามามากขนาดไหนก็ตาม วันหนึ่งข้างหน้าเราจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้ในวันหนึ่งข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราอย่าไปท้อแท้ท้อแท้กับสิ่งที่มันจบไปแล้ว เริ่มต้นในการอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปโฟกัสในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไง มันจะดีหรือไม่ดี หน้าที่เราในปัจจุบันคือโฟกัสแค่ปัจจุบันขณะต้องดี เพราะผลของปัจจุบัน มันจะเป็นผลของอนาคตด้วย สิ่งที่เราทำในปัจจุบันมันจะเป็นผลที่เกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นถ้าสร้างปัจจุบันดี อนาคตย่อมดี เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ เราสามารถแก้ปัจจุบันได้ แล้วผลของอนาคตจะส่งผลออกมา ตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวเราเอง เพราะนั้นก็ขอให้มีความสุขตลอดปีหน้า แล้วก็ปีต่อๆไป แก้ไขความทุกข์ในชีวิตประจำวันให้ได้ตามหลักคำสอนพระเจ้า ให้เป็นปีที่ดี ให้เป็นปีที่มีความสุข ให้เป็นปีที่ประสบความสำเร็จ ให้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ธรรมะจะรักษาพวกเราทุกคนในปีต่อไปและตลอดไปตลอดชีวิต จนกว่าจะตายจากโลกนี้ไป แล้วดับเหตุในการเกิดในชาติปัจจุบัน ในชาติหน้าได้ด้วย หรือถ้าเป็นที่สุดแล้วก็ขอให้ถึงความเป็นโสดาบันในชาติปัจจุบันนี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันเลยทุกท่านทุกคนเลย สาธุอนุโมทนาทุกคนนะ